มนสิทธิ์ขออภัย บอกไม่ถูกมา3งวดติด เอาใหม่แจกเลขเด็ด งวด 16 มิถุนายน ไม่มีท้อจริงๆ สำหรับนักร้องลูกทุ่งเจ้าพ่อใบ้หวยอย่าง มนสิทธิ์ คำสร้อย กับการซื้อลอตเตอรี่ในทุกงวด เพราะถึงแม้จะมีผิดบ้างถูกบ้าง แต่ก็ไม่เคยพลาดซื้อทุกงวด รวมถึงงวดที่จะถึงนี้ วันที่ 16 มิถุนายน หลังจากที่มนสิทธิ์บอกว่า ขออภัย เพราะพลาดบอกไม่ถูกมา3งวดติด งวดนี้มนสิทธิ์ก็ได้ออกมาบอกเลขเด็ดกับแฟนๆ ที่ติดตาม Facebook อยู่อีกเช่นเคย และล่าสุดพี่มนสิทธิ์ได้โพสต์แคปชั่นว่า ต้องการเลขอะไร เลือกซื้อเลยครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขออภัยบอกไม่ถูกมา3งวดแล้วนะครับ อายุผม 57 ปีนี้ชอบก็ตามดูนะครับ ซึ่งในมือนั้นก็มีลอตเตอรี่หลายชุดอยู่เต็มไม้เต็มมือ โชว์ให้เห็นเลขเด็ดกันแบบชัดๆ ไม่ต้องซูม ใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็เลือกเลขที่ถูกใจไปลองซื้อตามมนสิทธิ์กันได้เลยค่ะ